กอกกอก อยู่ใครกันนะ ฉันโอ๊ยจับเชือกยังไงเนี่ยหมุนไม่ไปเลยเนี่ยเล่นเป็นไหมเนี่ย
อยากเข้าแก๊งพวกเขากันจังเลย อยากเข้าแก๊งพวกเขาจัง อยากเข้าแก๊งพวกเขาจัง
ฮะ รู้นะว่าแอบดูอยู่น่ะ ผู้หญิงอย่างเธอเนี่ยนะจะมาเข้าแก๊งเราโอ้ย ทำยังไงดีเนี่ยขาดไปอีกหนึ่งคนด้วยนะแต่ว่าไม่เอาผู้หญิงหรอกนะผมแตกปลายหมดเลยเนี่ย
อุ้ยจริงเหรอคะยังขาดอีกคนนึงอะ
โอ๊ ยกลับไปถักผมไปผมแตกปลายไปไปทำเคราตินเลยไป
ติดติดไปติด
รู้จักไหมเคราตินน่ะผมหรือไม้กวาด โอ๊ยเหนื่อยจังเรากลับไปตากเองในบ้านกันดีกว่าเนี่ย เหนื่อยมากเลยอ่ะ
ฉันจะขโมยเชือกพวกแก ประตู ไม่ ไม่ มาด้วยไม่ ไม่ได้จะทำอย่างไร ไม่ทันไม่ไม่
เฮียวเฮียวเฮียว แกคิดว่าจะมาขโมยของเฮียวได้เหรอจะแจ้งตำรวจ ก็จะปุย
ทำไงดีทำไงดี
เฮ้ยเฮ้ยเฮียวเฮียว
ไปแล้วจ้า
ฮัลโหลครับคุณตำรวจ <laughs> มาจับไปเลย <laughs> มาจับไปเลย
เฮ้ยสะใจเว้ย นี่ผมแตกไป
ไอ้ทำเคราตินเลยนะหยิบเชือกกลับไปกระโดดกันดีกว่าปล่อยให้มันนอนอยู่ตรงนี้เนี่ยโอ๊ยผมจับหน่อยดิ กระด้างจริงว่ะ เฮียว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  เฮียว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 